อันนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดถนนเหล็กนะครับ ตอนนี้ก็หล่อ footing เสร็จไปได้หลายเสาอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่าน นี่ก็จะเป็นความคืบหน้าของสัญญาที่ สี่ขีดหก นะครับ ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวปีหน้าเราก็น่าจะได้เห็นเสาตอม่อขึ้นแล้วครับสำหรับสัญญาที่ สี่ขีดหก นะครับทุกท่าน อันนี้ก็เป็นช่วงบริเวณตรงกลางระหว่างสถานีชุมทางบ้านภาชีแล้วก็สถานีหนองกรวยนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็ได้ footing ขึ้นมาหลายเสาอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทยอยหล่อเสาตอม่อขึ้นมาแล้วนะครับ เสาหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงจากบ้านภาชีไปที่สถานีพระแก้วนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ มี footing ขึ้นหลายเสาเหมือนกันนะครับ เท่าที่สังเกตเห็นตอนนี้ผู้รับเหมาเริ่มนำบล็อกแบบเข้ามาแล้วครับทุกท่าน เดี๋ยวในอนาคตก็คงจะเตรียมพร้อมหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงแล้วครับหลังจากนี้ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งช่วงที่อัปเดตก็จะเป็นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ไปถ่ายทำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับทุกท่านอันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเนื่องด้วยสัญญาตัวนี้นะครับ มันจะมีระยะทางประมาณ สามสิบเอ็ด กิโลเมตรด้วยกันนะครับ ถ้าถ่ายคลิปปกตินะครับ คลิปก็จะยาวประมาณ สามสิบหก นาทีเลยนะครับทุกท่าน ทีนี้นะครับผมจะ เอาเฉพาะใจความสำคัญนะครับ ที่เป็นจุดที่เขาก่อสร้างนะครับ โดยผมก็จะทำการปรับเวลานะครับจาก ทั้งหมด สามสิบหก นาทีนะครับ ให้เหลือแค่ ยี่สิบ นาทีพอดีนะครับทุกท่าน ก็จะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ตัดจุดสำคัญออกนะครับทุกท่านนะครับ ก็จะเก็บจุดสำคัญไว้ทุกจุดนะครับ แค่ว่า จะทำคลิปให้มันเร็วขึ้นแค่นั้นเองนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณภาพปกจาก บริษัท New Herb สองศูนย์สามห้า จำกัดนะครับ ที่อนุเคราะห์ ภาพให้ผมทำปกนะครับทุกท่าน ถ้าใครสนใจงานเดิน launcher แล้วก็งาน post tension นะครับ สามารถติดต่อได้ที่บริษัท New Herb ได้เลยนะครับ ตามเพจบริษัท New Herb นะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นการเข้าพื้นที่ทำงานเสาเข็มนะครับ ในช่วงของเส้นทางเลี่ยงเมืองสระบุรีนะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะทำการเดินเร็วไปอีกรอบนะครับทุกท่าน เดี๋ยวก็จะไปหยุดตรงบริเวณวัดถนนเหล็กนะครับ ซึ่งตรงบริเวณวัดถนนเหล็กเนี่ยทางผู้รับเหมาเองมีการทำ footing ได้หลายเสาอยู่เหมือนกันแล้วครับทุกท่าน อันนี้ครับที่ผมพูดถึงนะครับก็จะเป็นวัดถนนเหล็กนะครับจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เสา footing นะครับเริ่มขึ้นมาหลายเสาอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่าน ผมคาดการณ์ว่านะครับภายในปีใหม่นี้แหละครับทุกท่านนะครับเราก็น่าจะได้เห็นเสาต่อหม้อขึ้น หลายเสานะครับทุกท่านนะครับต้องคอยดูนะครับทุกท่านเพราะว่าตอนนี้นะครับ footing ขึ้นมาเรียงกันอย่างนี้ให้เห็นแล้วครับทุกท่านพอ footing เสร็จแล้วหลังจากนี้ก็จะต้องหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงนะครับ อันนี้เป็นสถานีบ้านปอกแป๊กนะครับช่วงสถานีบ้านปอกแป๊กเนี่ยยังไม่ได้มีการทำการก่อสร้างนะครับทุกท่านนะครับก็จะ มีเคลียร์พื้นที่เฉพาะช่วงที่เลยสถานีบ้านปอกแป๊กออกไปอีกประมาณสักสี่ร้อยเมตรนะครับช่วงต้นจามจุรีหน้าทางเข้าโรงงานนู่นนะครับทุกท่านนะครับต้นจามจุรีที่เรามองเห็นเป็นต้นใหญ่ๆตรงนั้นแหละครับตรงที่เขาเริ่มเคลียร์พื้นที่นะครับ ช่วงจากบ้านปอกแป๊กนะครับไปจนถึง หนองสีดานะครับทุกท่านนะฮะช่วงนี้ก็จะ มีการเข้าพื้นที่นะครับบริเวณกึ่งกลางระหว่างสองสถานีนี้นะครับทุกท่านนะครับแต่ว่าช่วงต้นๆก็ยังไม่มีนะครับมีแค่การทำทางบริการไว้เฉยๆนะครับ ช่วงจากบ้านป๊อกแป๊กนะครับจนถึงหนองสีดาก็จะมีแค่จุดนี้แหละครับจุดเดียวที่เข้าพื้นที่นะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำงานเสาเข็มอยู่นะครับทุกท่านก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเดินทางมาที่สถานีหนองสีดาแล้วครับทุกท่าน หลังจากนี้นะครับเส้นทางก็จะทำการเปลี่ยนฝั่งนะฮะมาอยู่ฝั่งขวามือนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็เริ่มเดินทางมาที่ฝั่งขวามือแล้วครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้นะครับความคืบหน้าตรงบริเวณนี้นะครับผมเข้าใจว่าเขาก็น่าจะทำเสาเข็มไปแล้วบางส่วนแล้วครับเพราะว่า เห็นมีช่วงหนึ่งนะครับเข้าพื้นที่มาอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่รู้ผู้รับเหมาไปไหนแล้วนะครับทุกท่าน เนี่ยครับอาจจะย้ายไปทำจุดอื่นก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าช่วงหนึ่งก็คือเห็นเข้ามารันงานเสาเข็มกันอยู่นะครับ เข้าใจว่าน่าจะทำเสร็จแล้วแหละครับแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้ขุดขึ้นมาพร้อมจะประกอบเป็นฐาน footing นะครับทุกท่านเนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนช่วงจากหนองสีดาไปถึงหนองแซงนะครับตอนนี้นะเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับผมเห็น ผู้รับเหมาเริ่มมาเคลียร์พื้นที่ออกบ้างแล้วครับทุกท่านนะครับ น่าจะมีข่าวดีในอีกไม่ช้าเนี่ยครับผมว่านะครับเพราะว่าจากแต่ก่อนนี่ก็คือถ้าเรามาดูการอัปเดตเนี่ย ก็จะพบว่าเขาปล่อยไว้ค่อนข้างที่จะ เขียวนานเลยครับทุกท่านนะครับตอนนี้ก็เหมือนเห็นมาเคลียร์ต้นไม้ต้นหญ้าออกนะครับ ก็นั่นแหละครับก็ต้องรอดูอีกครั้งนะครับว่าจะได้ก่อสร้างตอนไหนนะครับทุกท่านนะครับเพราะว่าเท่าที่สังเกตดูก็คือเขาจะเคลียร์ยาวเลยครับไม่ว่าจะเป็นช่วงต่อระหว่าง จาก หนองสีดาไปหนองแซงแล้วก็จากหนองแซงไป หนองกรวยเลยครับทุกท่านนะครับที่เป็นช่วงต่อนะครับทุกท่านนะครับนั่นแหละครับก็ ต้องรอลุ้นนะครับว่ายังไงนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะมีอะไรข้อมูลสำคัญก็จะมาอัปเดตอีกเพิ่มนะครับทุกท่าน เนี่ยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางถึงสถานีหนองแซงแล้วครับ ในอนาคตนะครับตรงจุดนี้นะครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบใดๆนะครับก็จะเป็นขั้นทางระดับดินผ่านหน้าตัวสถานีรถไฟตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับศาลเจ้าตรงบริเวณนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาเริ่มเคลียร์ต้นไม้ต้นหญ้าออกเลยครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ จากแต่ก่อนนะครับที่เป็นแบบรกๆนะครับตอนนี้นะครับผู้รับเหมาก็จะสังเกตว่า เริ่มเข้ามาในพื้นที่นะครับแล้วก็มาเคลียร์ต้นไม้ต้นหญ้า โดยนำรถแบ็คโฮนะครับมาขุดอะไรพวกนี้ออกนะครับเนี่ยครับ จากแต่ก่อนที่มันเขียวๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มเตียนเป็นร่องรอยที่ทุกท่านเห็นตามนั้นเลยครับทุกท่านนะฮะ ก็นั่นแหละครับตามที่ผมบอกนะครับในอนาคตก็อาจจะมีข่าวดีของตรงจุดบริเวณนี้ ได้นะครับทุกท่านนะครับก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งครับ ตาม แต่ก่อนนะครับตรงจุดนี้นะครับ เขาก็จะตกลงกันว่าจะสร้างเป็นทางระดับดินนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้ก่อสร้างยังไงนะครับเราก็จะเห็นความคืบหน้านะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับรถแบ็คโฮเริ่มเข้ามาเคลียร์ ต้นไม้ต้นหญ้านะครับในพื้นที่นะครับเห็นไหมครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเคลียร์เป็นร่องทางดินออกไว้นะครับอารมณ์เหมือนจะมาทำทางบริการอย่างนั้นเลยครับทุกท่าน หลังจากนี้นะครับเราก็จะเดินทางเข้าที่สถานีหนองกรวยนะครับจะสังเกตเห็นว่าช่วงสถานีหนองกรวยแต่ก่อนมีการเคลียร์พื้นที่ไว้นะครับตอนนี้ก็หญ้ากลับมาเกิดเหมือนเดิมแล้วครับทุกท่านสำหรับจุดนี้นะครับ ช่วงออกจากสถานีหนองกรวยนะครับไปที่คลองระพีพัฒน์นะครับก็จะยังไม่เห็นความคืบหน้าชัดเจนเท่าไหร่นะครับทุกท่านก็จะไปเห็นความคืบหน้าชัดเจนนะครับตอนช่วงเลยคลองระพีพัฒน์ไปถึงชุมทางบ้านภาชีนั่นแหละครับตรงจุดพวกนั้นก็จะมีการ ทำ footing ไว้ค่อนข้างที่จะหลายเสานะครับตามที่ตัวอย่างที่ผมให้ไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับทุกท่าน เนี่ยครับอันนี้ก็คือคลองระพีพัฒน์นะครับเราก็ผ่านคลองระพีพัฒน์ไปแล้วนะครับทุกท่าน หลังจากนี้แหละครับเลยคลองระพีพัฒน์ไปก็จะเริ่มเห็นความคืบหน้าของการก่อสร้างช่วงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่าน เนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับมีการทำเสาเข็มเสร็จไปแล้วหลายหลุมอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็บางส่วนก็ทำ footing ขึ้นมาหลายหลุมด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการหล่อเสามาแล้วนะครับหนึ่งเสาด้วยกันนะครับเนี่ยครับก็จะอยู่ข้างหน้าที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่ก็จะเป็นความคืบหน้าก่อนเดินทางเข้าที่สถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับซึ่งสถานีชุมทางบ้านภาชีเนี่ยเป็นสถานีสำคัญนะครับทุกท่านนะเป็นชุมทางของภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะครับ คือรถไฟอีสานมานะครับไม่ว่าจะเป็นอีสานเหนืออีสานใต้ก็ต้องผ่านที่ชุมทางบ้านภาชีนะครับส่วนรถไฟที่จะ ไปเมืองเหนือนะครับไปเชียงใหม่ไปนครสวรรค์นะครับไปลพบุรีอะไรพวกนี้ก็ต้องมาผ่านที่ ชุมทางบ้านภาชีทั้งนั้นนะครับทุกท่าน หลังจากนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางเข้าที่สถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับทุกท่านเห็นไหมครับตอนนี้ก็ ทางผู้รับเหมาเองนะครับก็กำลังรันงานเสาเข็มอยู่หลายหลุมอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับผมเข้าใจว่าก็น่าจะมี footing ขึ้นแล้วล่ะครับเนื่องจากตรงจุดนี้นะครับต้นไม้มันบังอยู่นะครับเลยทำให้มองไม่เห็นนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้ค่อยมาเข้าพื้นที่ตรงบริเวณนี้สักเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็จะเป็นถ่ายบนรถไฟอย่างเดียวนะครับเลยทำให้มองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่านะครับมาถ่ายรอบหน้าเดี๋ยวจะพยายามตั้งใจมองให้กว่านี้นะครับ ช่วงออกจากสถานีชุมทางบ้านภาชีไปนะครับความคืบหน้าช่วงนี้นะครับก็จะอยู่ในขั้นตอนของการทำงานเสาเข็มแล้วก็การเคลียร์พื้นที่อยู่ครับทุกท่าน นะฮะ ก็แนวเส้นทางก็จะอยู่เลยรถน้ำมันไปนะครับทุกท่านเรามองไม่เห็นนะครับตรงจุดนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณต้นแถวต้นจามจุรีตรงนั้นนะครับ หลังจากนี้ก็จะยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากนักนะครับก็จะเห็นความคืบหน้าอีกทีตรงเลยสะพานหมายเลข สามสิบสามไปนู่นแหละครับก็จะเป็นสะพานถนนสายเอเชียนะครับทุกท่าน นะครับเพราะว่าตรงจุดพวกนี้นะครับตอนนี้ผู้รับเหมาก็ยัง ไม่ได้มาเคลียร์พื้นที่นะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็จะไปเคลียร์พื้นที่ตรงบริเวณ ใกล้สะพานถนนหมายเลขสามสิบสามนู่นแหละครับมีเคลียร์ไว้แต่ว่าเขายังไม่ได้ทำงานเสาเข็มนะครับสำหรับจุดนั้นนะครับทุกท่าน นี่แหละครับทุกท่านก็จะเห็นความคืบหน้าอีกทีนะครับหลังจากที่เลยถนนหมายเลขสามสิบสามนี้ไปนี่แหละครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับตรงบริเวณเลยกองดินตรงนี้ไปนะครับทุกท่านตอนนี้นะครับทางผู้รับเหมาเองก็ รู้สึกว่าจะทำเสา footing นะครับขึ้นมาได้หลายเสาอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ กำลังทยอยขุดหลุมนะครับเพื่อทำ footing อยู่นะครับทุกท่านเพราะว่าตอนนี้น้ำไม่มาแล้วครับก็ จะดำเนินการสูบน้ำออกแล้วก็จะทำการ ทำ footing ต่อไปนะครับ พอเลยจุดนี้ไปนะครับหลังจากนี้เราก็จะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีพระแก้วนะครับ ช่วงที่เดินทางไปสถานีพระแก้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากนักนะครับมีแค่การเคลียร์พื้นที่ไว้นะครับทุกท่านก็ประมาณนี้นะครับทุกท่าน ก็จะไปมีความคืบหน้าอีกทีตรงนู้นเลยครับตรงบริเวณที่จะ ถึงบริเวณป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนู่นแหละครับทุกท่านนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงจากพระแก้วนะครับไปถึงป้ายหยุดรถเนี่ยตอนนี้เขามีการเคลียร์พื้นที่ไว้เฉยนะครับทุกท่าน แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการทำงานเสาเข็มนะครับก็จะไปทำงานเสาเข็มตรงนู้นแหละครับตรง ประมาณป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางที่ผมพูดถึงแหละครับทุกท่านเนี่ยครับผมก็เลยจะกอเร็วๆไปเลยนะครับทุกท่าน ช่วงออกจากสถานีพระแก้วไปนะครับถ้าให้ผมคาดการณ์นะครับผมว่ามันน่าจะเป็น เสาต่อหม้อแบบคานเสาคู่นะครับเพราะว่าจะต้องค่อมทางรถไฟแล้วครับแล้วก็จะเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่งซ้ายอย่างนี้ครับทุกท่านเพื่อที่จะไปเชื่อมต่อกับตัวสัญญาที่ สี่จุดห้า นะครับที่จะสร้างไปที่ สถานีอยุธยานะครับ เนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับผู้รับเหมานะครับขนตัวอุปกรณ์มาไว้ครบสรรพเลยครับทุกท่านนะครับเตรียมพร้อมที่จะ ทำงานเสาเข็มเลยครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นช่วงเส้นทางที่มันน่าจะค่อมทางรถไฟไปเรื่อยๆแหละครับทุกท่านเพราะว่าตอนแรกก็คือ ตอนมาจากพระแก้วเนี่ยก็คือยังอยู่ฝั่งขวาอยู่นะครับทุกท่านนะครับแล้วทีนี้พอ เลยโค้งตรงพระแก้วมาก็จะเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเพราะฉะนั้น การเปลี่ยนฝั่งเป็นระยะแคบๆอย่างนี้ก็น่าจะเป็น คานเสาคู่ค่อมทางรถไฟไปเรื่อยๆแหละครับทุกท่านแล้วก็ ย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่ง ด้านซ้ายยาวเลยครับเพราะว่าแนวของสัญญาที่ สี่จุดห้า เนี่ยตัวสถานีรถไฟอยุธยาเนี่ยมันจะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะครับทุกท่านเพราะฉะนั้นนะครับแนวเส้นทางของเรานะครับหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นซ้ายทั้งหมดแล้วครับทุกท่าน เดี๋ยวผมจะมีเรื่องเล่าตอนท้ายคลิปให้ทุกท่านฟังนะครับก็คือ วันที่ผมมาถ่ายเนี่ย ผมยังไม่รู้นะครับว่าก่อนวันที่ผมมาถ่ายหนึ่งวันเนี่ยครับ มันมีรถไฟชนคนนะครับทุกท่านนะครับตรงบริเวณป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนะครับทุกท่าน หลังจากที่ผมไปถ่ายเสร็จมาแล้วนะครับแล้วก็ พี่คนนึงนะครับที่รู้จักกันเขาก็ส่ง ตัวคลิปนะครับ ที่เป็น รถไฟชนนะครับในข่าวเนี่ย มาให้ดูนะครับทุกท่านก็ปรากฏว่าเปิดอ่านดูครับเอ้าก็เราก็เพิ่งไปถ่ายตอนเช้านี่หว่าแล้วก็เขาโดนชนเมื่อคืนเนี่ยเหรอผมไม่รู้จริงๆนะครับทุกท่านนะครับ ก็นั่นแหละครับพอกลับมาแล้วก็รู้สึกกลัวทีหลังนะครับทีนี้นะครับแต่ว่า ก็คือตอนไปถ่ายเนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับ นี่แหละครับป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนะครับทุกท่าน โดยสัญญาที่ สี่ขีดหก นะครับก็จะยังไม่ได้สิ้นสุดตรงนี้นะครับจะไปสิ้นสุดตรงบริเวณสะพานที่อยู่ข้างหน้าหลังจากนี้อีกประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรนะครับทุกท่านหลังจากนี้นะครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้ก็คือผู้รับเหมาก็เข้าพื้นที่ยาวเลยครับยาวจนเกือบจะถึงจุดสิ้นสุดสัญญาแล้วครับตอนนี้ ส่วนมากนะครับความคืบหน้าในจุดนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนของการทำงานเสาเข็มอยู่ครับยังไม่ได้ถึงขั้น ทำ footing ขึ้นมานะครับทุกท่าน โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ทางแอดเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ